สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องคิมบอม family เช่นเคย สำหรับวันนี้พวกเราจะมาเล่น The Battle Cat กันนะครับ โอเคไปดูกันเลย เป็น The Battle Cat EP 2 นะครับ โอเคอันแรกเราจะไปสุ่มของก่อนเลย เอาตู้อะไรดี เป็นตู้แมว แมวจักรพรรดิหรือว่าตู้ จักรวาล เอาแมวจักรพรรดิแล้วกัน ได้เป็น โอแมวชาแมน เปลี่ยนเป็น XP เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู อัปเกรดแมวก่อน ผมต้องอัปเกรดเป็นแมวไททันยังไม่ต้องอัปเกรดตอนนี้ แมวพิเศษ special แมว special effect แมวซอมบี้ แมวเหรียญ เออแป๊บนึงนะ ถ้าผมอัพไปมันจะหมดเลยไหม อู้แมวเหรียญกล้ามใหญ่ ไปพวกเราไปลุยในด่านแรกกันเลย อะไรของขวัญวันเกิด เติมรางวัลแล้ว โอเค ผมเคลียร์ไป2รอบแล้วนะ ของขวัญวันเกิด เรามาเคลียร์อีกรอบหนึ่ง เรามาเคลียร์อีกรอบหนึ่งมา ไปเลยแมวเหรียญยักษ์ โอเค เราต้องเคลียร์แมวเหรียญไปก่อน แมวเมียวเมียว จะไปช่วยสู้เอง โอเค ตอนนี้เราได้แมวเหรียญมา2ตัวแล้ว ไอตัวเค้กอันเนี้ยมันอึดมากเลย แต่มันตี damage มันน่าจะแค่1นะครับ มันตีน้อย ไปเลยแมวจุลศิษย์ ได้เวลาครองโลก ดูซิว่าเราต้องออกตัวอะไรไปอีกบ้าง อ่ะแมวแฮมเบอร์เกอร์ไป เห็นไหม ฉันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ สามารถสั่งฉันได้เลยนะ แต่อย่ากินฉันนะ ฉันเป็นแมว มันดูไม่ออกเลยว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือแมว โอเค เราเคลียร์ได้แล้ว เราเคลียร์หมดแล้วจากนั้นก็วิ่งไปเลยแมวยีราฟ เคลียร์ โอเค หมด รางวัล drop อาหารแมว 20 กระป๋อง โอเค เราไปดูด่านอีเวนต์ถัดๆไปกันเถอะ ด่านสุดสัปดาห์นี้กี่ดาว 2 ดาวได้ XP 10,000 ไม่เล่นดีกว่า เดี๋ยวออกไป เล่นแมวศึกลูกอะไรสักอย่างนี่แหละ ตัวแพลตินัมอีก9วัน โอเค เราจะมาเคลียร์กัน แอฟริกาใต้ มา แอฟริกาใต้ ไปเร็วพวกเราต้องไปตีแมวเหรียญ ฉันเป็นงูยักษ์ไททันโนโบอาที่ตัวสูงกว่ามนุษย์ ตัวเล็กๆ แล้วทำไมแมวมันตัวสูงกว่ามนุษย์เนี่ย อ๋อ มันน่าจะเป็น stickman เฉยๆนี่แหละ พวกเราเป็นแมว จัดการ ปิง เคาะ เคาะ ติ้ง ติ้งตง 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 ตีเลย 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 จะว่าไปแมวเหรียญมันอึดมากๆเลยนะเนี่ย โอเค ตีมัน ว่าน่าจะชนะ ชนะแน่นอน 100% เออ ชนะละ ไม่มีตัวอะไรให้ออกแล้วอะ มันชนะแล้วอะ อัปเกรดไป ถ้าไม่มีตัวอะไรให้ออกแล้วมันจะนั่งรอความชัยชนะกัน นั่งรอชัยชนะ เย้ bro ชนะ วูวูเซล่าคืออะไร วูวูเซล่า โอ้ ได้รับตั๋ว ticket โอเค ได้สุ่มอีกรอบหนึ่ง โอ้ ได้รับจักรพรรดิด้วย ฮะ Battle Cat you can copy โอ้ไม่อะมันเสียเงิน โอเค เรามาเปิดจักรพรรดิแมวต่อ ไปจักรพรรดิแมว Uber super rare โอ้ แมวสปริง เอ้ย แมวสปริงจะเปลี่ยนเป็น XP หรือใช้ เปลี่ยนเป็น XP แล้วกัน บ๊ายบาย แมวสปริง โอเค เดี๋ยวเรามาสู้แมวศึกอันนี้อีกแล้วกัน และเราจะใช้ไป speed up กาหน้า ไปสู้ที่กาหน้า ติ้งตุงติงตุงติ้งตุงติงตุงติ้ง ได้เงินเร็วมาก speed up ต้องเปิด speed up มันจะได้เงินเร็วมาก โอ้โห แล้วก็กระเด็นเร็วเหมือนกัน โอ้ไม่นะแมวจุลศิก สู้มัน ไปเร็วแมวพระ มันแมวโพธิสัตว์ ไปเร็วไปเร็ว ใช่นั่นแหละ เอามัน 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 ตอนนี้เราส่งแมวโพธิสัตว์แล้วก็แมวอะไรไปเรื่อยๆแล้ว ตี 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 ฉลอง เอ๊ะ ก็ฉลอง ฉลอง ฉลอง โอเค ฉลองได้ มัน easy แล้วตอนนี้ เย่ฉลอง พวกเราได้รับชัยชนะ ระดับด้อยโกโก้ ได้โกโก้มา โอเค เรามาดูกับด่านต่อไปกัน โอเคเอ้ยอันนี้ใกล้แปลกๆทำไมอันนี้อยู่ใกล้จัง โอเค ตีมัน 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 อันนี้มันยังอยู่ใกล้อยู่ น่าจะไหวอยู่มั้ง โอเค แมวจูราสสิก แมวจูราสสิกน่าจะเป็นแมวที่แบกทีม ไม่สิ แมวแบกทีมก็น่าจะเป็นแมว UFO ตัวเนี้ย N1 นอกโลก S1 นอกโลก เราน่าจะชนะแล้วมั้ง เพราะว่าด่านพวกนี้มันง่ายอยู่นะ โอเค พาแมวอัศวินไปแทงหน่อยเผื่อมีเรื่องไม่ดีไม่ร้ายอะไรเกิดขึ้น แกะมา แกะมา2ตัว แกะ4ตัว ไม่สน ตี ตีมัน ตีมัน ตี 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 แกะหลายตัวแต่ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก ใช่ใช่ใช่พวกเราคือองครักษ์สูงสุด ดูซิได้ โอ้ตัวแมว ได้เวลาสุ่มแมวแล้ว สุ่มแมวเลย จะได้เป็น แมวนก ฉันกำลังบิน ใช้ฉันหน่อย ไม่เปลี่ยนเป็น XP บ๊ายบาย แมวศึกษา การศึกษา โอเคปะ เยี่ยมเลย การศึกษามันดี กาชาแมวแรก็ไม่มีอะไร เอาไปเล่นต่อ อียิปต์ โอ้ ผมมากี่ด่านแล้วนะเนี่ย ก็เยอะอยู่นะ โอเค ผมนับแล้วเมื่อกี้ผมผ่านมา20กว่าด่านแล้ว เรามาซื้อแมวที่ราคาแพงที่สุด ไม่อะเราต้องเก็บเงินเอาไว้ เราซื้อแมวซอมบี้ไปก่อนแล้วกัน เผื่อได้ใช้ อาจจะได้ใช้ต่อจากนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค เราไปจัดทัพแมวกัน เราจะเอาแมวซอมบี้มาเผื่อได้ใช้ โอ้ราคา700กว่าบาท น่าจะอยู่ดีกับ แมวพระสงฆ์ สลับกับแมวพระสงฆ์ โอเคเราไปดูคู่มือแมวกันเถอะ เอ๊ผมลืมไปว่าผมได้แมวนี้มาแล้ว แมวก็อดซิลล่า โอเคดูซอมบี้กัน อู้ ทำไมมัน เลือด โอเคเราไปกัน ตุรกี ได้เวลาไปตุรกี เราจะไปบุกฐานทัพแมวที่ตุรกี ดำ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  ผมชอบเพลงของ The Battle Cat มากเลย ไปเลยพวก น่าจะส่งแมวจูราสสิกไปหาเงินนะ ถึงเวลาแล้วแมวซอมบี้ไปเลย ทำไมแมวซอมบี้มันไม่ตีได้ดีกับซอมบี้เนี่ย แมวซอมบี้แมวซอมบี้ ฉันจะ กินสมองพวกแก ฉันคือแมวซอมบี้ ฉันเป็นพี่น้องห่างๆกับแมวซอมซอม ฉันชื่อซอมซอมและนาย ฉันจำนายได้นะนายคือทายาทของแมวซอมซอม ซอมบี้ เดี๋ยวฉันงงไปหมดแล้วว่าเราคือตัวอะไร ก็ซอมบี้ โอ้ท่าโจมตีอย่างเท่ กัด กัด พี่น้องพวกเราต้องไปแล้วแต่เราไม่คิดจะกินแมวตัวนี้หน่อยหรอกอย่านะฉันมีดาบนะ ถ้านายคิดจะกินฉันอะฉันฟันนายได้นะ โอเค ฉันไม่กินนายก็ได้เออ กินหมูแดงโอ้โหอร่อยมากเลยหมูแดง พวกเรากิน กิน เพราะเราต้องส่ง ยีราฟไปช่วยแล้วจะได้เร็วๆหน่อย เริ่มหนืดเริ่มหนืดมันเริ่มหนืด อัปเกรด ตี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  แมวจูราสสิกพาร์ค แมวซอมซอม โอเคเรามาดูซิว่าเราจะชนะไหม เพราะว่าเราต้องเก็บเป็น XP เราต้องเก็บ XP ไปอัปเกรดเจ้าแมวซอมบี้เอาแมวซอมบี้ แตก โอ้ไม่นะ เร็วแมวซอมบี้กินหมูแดงเออใช่แมวซอมบี้กินหมูแดง กินฮิปโปด้วย แมวซอมบี้กินจุนั่นเนี่ย เรารับนั่นแหละชนะ ได้ XP พรม Yeah bro ถ้างั้นเรามาสลับไปเล่นด่านควิสอะไรอยู่ในกล่องกันเถอะ เป็นด่าน special นะ เราต้องส่งแมวเหรียญไปเยอะๆ แมวเหรียญกล้ามโตบุกมัน เราจะไปถึงป้อมมันได้แล้ว บุก พวกเราคือแมวเหรียญ แมวเหรียญที่แกร่งกล้า โอ้ไม่นะฮิปโป ฉันจะช่วยพวกนายเองแมวเหรียญ ฉันคือแมวจูราสสิก ที่ฉันเดินทางข้ามเวลามา ฉันคือแมวยุคแรกๆเลย นั่นมันบรรพบุรุษของพวกเรานี่ ใช่ ฉันคือบรรพบุรุษของแมวทั้งปวง โอเค ฉันเคลียร์ให้ได้ ให้แล้วนะ พวกนายแค่ทำป้อมมันให้แตก โอเค เราชัยชนะแล้ว โอเค ยังไม่ได้เลย เพราะมันอาจจะออกยากนิดนึง ไปเล่นหอคอยสวรรค์ก็ได้นะ ชั้นที่ 2 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าแมวเหรียญนั่นมันต้องโดนฉันกัด ใช่ใช่ใช่ ฉันเป็นงูที่อยากกัดแมวเหรียญ โอ้ไม่นะ ฉันมีแมวสองตัวนี้ ไม่ใช่ งูและก็หมากำลังจะรังแกฉัน เออ แมวเหรียญ ฉันช่วยนายเอง ฉันคือแมวจูราสสิก โอเค เราส่งแมวจูราสสิกไปแล้ว น่าจะพอแล้วมั้ง ว่าชั้น 2 อาจจะไม่มีอะไรน่าสนใจมาก อัปเกรดไป แมวซอมบี้เรายังไม่ใช้นะ โอ้ไม่นะหมาดำ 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 หมาดำ โอ้ซวยละ ทำไงดี หมาดำ เอาหมาดำ ตีหมาดำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมาดำ เฮ้ย หมาดำ เฮ้ย หมาดำเก่ง หมาดำเก่ง เดี๋ยวแมวขาล็อก เฮ้ย แต่แมวขาล็อกเก่งกับเทพ เฮ้ย หมาดำฆ่ายากนะเนี่ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไม่ชนะเหรอเนี่ย เพราะแมวหมาดำ โอ้ แมวหมาดำ เอ้ย ไม่ใช่แมวหมาดำ แมวหมาดำ แมวที่ผสมกับหมา เมื่อกี้เหมือนหูเป็นแมว ตัวเป็นหมา แมวหมาดำ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเรียกองครักษ์สูงสุดมา เป็นองครักษ์ที่เราต้องเรียกมาให้ได้ ถึงเขาจะเรียกยากเท่าไหนก็ตาม เขาคือองครักษ์สูงสุดที่แมวจะมีได้ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกับช่องคิมบอม family ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย พวกเราคือแมวกล่อง พวกเราจะได้เป็นดาวเด่นในคลิปหน้า